สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็ได้มาเจอปัญหาเดิมๆอีกนะครับ ก็คือปัญหา รากเน่านะครับเนี่ย ดูต้นนี้นะครับต้นแม่เขานี่จะยังดูปกตินะครับ จะยังไม่แสดงออกมากเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เห็นเราจะเห็นได้จากต้นลูกเขานะครับ ถ้าเขามีลูกเนี่ยเราจะสังเกตง่ายนะครับ แต่ถ้าต้นนั้นเป็นแม่สาวที่ยังไม่มีลูกเนี่ยเราต้องดูดีๆนะครับ ต้องสังเกตดีๆอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยครับดูครับดินเขาชื้นนะครับ จากใต้ก้นกระถางนะชื้นมากทำให้ราก ข้างล่างเขาเน่านะครับ ทำไมลูกเขาถึงแสดงอาการ และแม่เขาไม่แสดงอาการ ก็เพราะว่าลูกเขายังไม่แข็งแรงเท่ากับต้นแม่นะครับ ต้นแม่ยังหาอาหารให้ลูกเขาอยู่ ทีนี้ เกิดอาการรากเน่าแบบนี้ ต้นแม่เขาหาอาหารให้ลูกเขายังไม่ได้ยังไม่มากพอ ไม่สามารถเลี้ยงลูกเขาได้สมบูรณ์ ลูกเขาจึงแสดงออกทางใบนะครับ แล้วก็มี รากเน่าเชื้อโรค ที่ เขากินกัดกินเข้าไปในราก ในโคนของลูกเขาด้วยนะครับ ส่วนรากที่เน่าของต้นแม่นะจะเป็นปลายรากนะครับ ปลายรากที่เขาใช้ในการหาอาหารนะครับ ปลายรากในการหาอาหาร ส่งขึ้นมายังลำต้นนะครับ มาโคนลำต้นเป็นท่อน้ำเลี้ยง ปลายรากถึง เกิดอาการเน่าก่อนนะครับ เขาจะเน่าจากปลายรากขึ้นมาหาโคนรากนะครับ แบบนี้เราก็ค่อยๆตัดรากครับ ตัดปลายรากเน่าของเขาออกนะครับ ตัดทำความสะอาดดีๆ ทำความสะอาดใหม่ ส่วนไหนที่เน่าเราตัดออกให้หมดเลยนะครับ ทั้งโคนด้วยนะครับ แล้วก็แกะทำความสะอาดดีๆนะครับ แบบนี้เราก็สามารถจะเอานำมาปลูก ได้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆก็ลองสังเกตดูนะครับ ตอนนี้หน้าฝนจะเป็นบ่อยนะครับ เพราะว่าไม้เราไม่ได้ โดนแดดมาก ความชื้นก็จะสะสมอยู่โคนกระถางนะครับ ลองสังเกตดูครับ